สร้างบ้านคนเดียวคลิปที่ หกสิบสาม วันพฤหัสบดี ที่ เก้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นอกจาก ได้ นั่งร้าน ก็แถมลาน นั่งเล่น มาด้วย นายตะวันก็ได้ อาศัยใช้ นั่งร้าน โครงการสร้างบ้านคนเดียว ที่สวนจันทร์ปทุมธานี เป็นที่นั่งเล่น ตอนเช้าตอนเย็น คือนอกจากเป็นเวลา ทำงานสร้างบ้านคนเดียว ตามโครงการสาธิตชีวิตธรรมชาติแล้ว พอได้นั่งร้าน คือ เตรียม ใช้เป็นที่ ขึ้นมาทำแบบ สำหรับ เทคานเทพื้น ชั้นสองของ เรือนจันทร์หรือบ้านสวนจันทร์ อันค่อยเป็นค่อยไป บางวันไม่มีเวลา ก็งดไป วันไหนมีเวลาก็ค่อยมาทำ ซึ่ง ส่วนใหญ่ก็ได้แค่ ตอนเช้ากับตอนเย็น เช้าก็ไม่เกินชั่วโมง เย็นก็ไม่เกินชั่วโมง เท่านั้นเป็นส่วนมาก ก็เลย เป็นแบบค่อยเป็นค่อยไป ทั้งวันไหน ต้องแบ่งไปทำสวนด้วยก็ ยิ่งทำให้โครงการสร้างบ้านคนเดียว ช้า ขึ้นไปอีก แต่ถึงอย่างไรก็ตามถ้า เราไม่เลิก ไม่ละความเพียร ไม่ทิ้งความตั้งใจ ยังไงยังไงมันก็ต้องเสร็จ เหมือนกับตอนนี้ ผ่านโครงการสร้างบ้านคนเดียวมา ได้ปีเศษๆคือเริ่มต้นมาตั้งแต่ก่อน ครบรอบสี่ทศวรรษ ของจันทร์ เจ้าของสวนเจ้าของบ้านเจ้าของเรือนตัวจริง สามเดือน คือก่อนที่จันทร์จะมีอายุครบสี่สิบปีสามเดือนเมื่อปีกลาย ผ่านมาหนึ่งปี ตอนนี้ จันทร์เจ้าของสวนเจ้าของบ้านเจ้าของเรือนตัวจริงก็ กำลังจะ มีอายุครบสี่สิบเอ็ดปี ในวันที่ยี่สิบ กันยายนที่จะถึงนี้ ก็คือเหลืออีกสิบเอ็ดวัน โครงการ สร้างบ้านคนเดียว ของพี่ตะวัน ที่ สร้างเอาไว้ให้ น้องจัน อันเป็นสุดที่รัก นั้นก็คืบหน้ามาดังที่ เอามาแชร์ ให้ชมกันเพิ่มเติม ในคลิปนี้ ครับโครงการสร้างบ้านคนเดียวสาธิตชีวิตธรรมชาติ เป็นโครงการที่ ไม่มีใครเหมือน และไม่เหมือนใคร เชื่อว่าในโลกนี้ คนที่ อหังการ อาถรรพ์ประกาศ และลงมือทำ ว่า ตัวเองจะสร้างบ้าน เป็นตึก สองชั้น ด้วยกำลังเรี่ยวแรงของคนคนเดียว ก็คงจะมี ไม่กี่คนบนโลกใบนี้ จึงพูดได้ว่า โครงการสร้างบ้านคนเดียวสาธิตชีวิตธรรมชาติของนายตะวันที่สวนจันทร์ปทุมธานีนั้น ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือน เป็น โครงการหรืองานที่ คนดีคนมีปัญญาทั่วไป ควรจะ สนใจ หรือ สละเวลา มาดูมาชมบ้าง สักครั้งในชีวิตก็ยังดี กระทั่งถ้า เป็นนักข่าว สื่อมวลชนกระแสหลัก หรือเป็น ยูทูบเบอร์ เป็น นักข่าว สมัครเล่น ทางสื่อโซเชียล YouTube Facebook ต่างๆ ถ้ามาได้ดูได้เห็นบ้าง ก็ย่อมจะ ดี หรือ พูดว่าไม่พากันตกข่าวไปเสียหมด เพราะเรื่องที่ ไปวิ่งทำข่าวกันอยู่นั่น หากจะมาเปรียบเทียบกับ โครงการสร้างบ้านคนเดียว สาธิตชีวิตธรรมชาติของนายตะวันที่สวนจันทร์ โดย เนื้อหาสาระจริงๆ ข่าวที่วิ่งทำกันอยู่นั้นก็ อาจจะเปรียบเทียบ ความน่าสนใจ หรือนัยยะอันสำคัญ กับ ที่สวนจันทร์โครงการสร้างบ้านคนเดียวสวนสาธิตชีวิตธรรมชาติของนายตะวันนี้ ยังไม่ได้เลยด้วยซ้ำ เพียงแต่ นายตะวันลุงตะวันปู่ตะวันไม่ใช่คนดัง ก็เลยยังไม่มีใครรู้ก็แค่นั้นเอง แต่เชื่อว่า จากความไม่เหมือนใครไม่มีใครเหมือน ความโดดเด่นโดยคอนเทนต์หรือ สัจจะความจริง โดยเฉพาะ ความงดงามของจิตใจความยิ่งใหญ่แห่งรักแท้ ที่ มีอยู่ใน ส่วนลึกเบื้องหลังความตั้งใจของนายตะวันนั้น มันย่อม คุ้มค่า น่าสนใจ อย่าง หาเรื่องไหนๆบนโลกใบนี้ที่จะ มา เสมอเหมือนกันก็ไม่ใช่จะได้ ง่ายๆนัก ดังนั้นโครงการสร้างบ้านคนเดียวสวนสาธิตชีวิตธรรมชาติ ของนายตะวันที่สวนจันทร์ สวนแห่งรักนิรันดร์ สวนแห่ง ยอดหญิงในดวงใจของนายตะวันที่ พลัดพรากแผ่นดินเกิด ไป สร้างครอบครัวอยู่แดนไกลนี้ จะ มี ตำนาน เอาไว้ให้ลูกหลาน เหลนตื้อลืบลืด อนุชนคนรุ่นหลัง ในโลกอนาคตทุกเจเนเรชันนั้น จะได้ เก็บเอาไปเป็น บทเรียน คือเป็นบทเรียนทั้ง ทางจิตใจ ว่าจะทำยังไงให้ มีความรักนิรันดร์เหมือนกับปู่ตะวันได้ เป็นบทเรียน แห่งการดำเนินชีวิตว่าจะทำอย่างไร จึงจะมีชีวิตใกล้ชิดธรรมชาติ ไม่เป็นทุกข์ไม่เดือดร้อน มีความสุขได้ง่ายๆบน ชีวิตปอนปอน แบบปู่ตะวันบ้างอย่างนี้เป็นต้น ครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่หกสิบสาม ในโครงการสร้างบ้านคนเดียวที่สวนสาธิตชีวิต ธรรมชาติของนายตะวัน สวนจันทร์ปทุมธานี แชร์มาให้ ชมความคืบหน้าและ บรรยากาศทุ่งนาอันเขียวขจี สวยสดงดงาม ตามธรรมชาติ ที่หลังสวนจันทร์ กันอีกคลิปหนึ่งครับ